เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยโอ้โหติดแล้ววะนะ เอา ก็มาที่ครับก็มาที่ครับ
ไหน
โอ้โห นี่ครับ ยังทำงานอยู่นะครับสำหรับ งานกับเหล็กนะครับใส่น้อยนะครับผมเมื่อวานผิดแผนครับโหโคตรเซ็งเลยครับผม สวัสดีกันตอนเช้านะครับผมไม่เช้าครับสายแล้วครับประมาณเจ็ดโมงแปดโมงแปดโมงครับ อันนี้ดักเมื่อคืนนี้ผมแวะดักทิ้งไว้ประมาณสิบกว่าคันนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ไหนฮะเดี๋ยวอยู่ในป่านะครับเนี่ยถ้ามีเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับผม ลุ้นไปด้วยกันเลยครับ นี่สภาพ ที่นี้ก็ไม่มีครับ ใส่มั่วๆไว้นะเมื่อคืนนี้ <laughs> สามคันแล้วครับผม ยังไม่โดนเลยครับ สงสัยจะไม่มีตัวนะครับ ครับเดี๋ยว ไปดูด้วยกันนะครับ <coughs> เมื่อคืนเดินลุยกันมาใส่นะเมื่อคืนเนี่ย <laughs> ยานี่ครับมันจะทั่วหมู่แล้วก็เนี่ยเป็นต้นคอมมิวนิสต์นะครับ ใส่ไปไม่เยอะครับสิบสิบกว่าหลังครับจะมีตัวให้โดนหรือเปล่าครับในเช้าเนี่ย มีไหม <laughs> เงียบครับผม
จริงยากมาก
ฮะ
จริงยากมาก
<laughs> นี่ครับผม ไม่โดนเลยครับ จะมีตัวไหมเนาะเช้านี้ <laughs> ไม่ขยับเลยเอาแล้วครับผมหมายมั่วครับเมื่อคืนนี้ น้องบอกโดนแล้วครับ ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
เนี่ย
เป็นมาหาเดี๋ยวเป็น
ไหน นี่ครับผม นี่ไงเล่า เอาจนได้ เอาครับผม เออให้มันได้อย่างนั้นสิครับ นี่ครับผม แมวใหญ่ นี่ครับ ใส่มัวนะครับเมื่อคืนเนี่ย <laughs> เอาเก้าหนึ่งครับผม เอาติดตัวก็ยังดีครับผม ไปครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อข้างหน้ามีอยู่ไหมประมาณสองคันนะคันละสองคันนะ โอ้โห โหเติ้ลไม่ลั่น นี่ครับผมมันเข้าข้างหลังครับเนี่ย ดูปิ้นครับเนี่ย นี่ฮะอย่างที่ผมอธิบายไปครับเนี่ย มันเข้าข้างหลังแล้วมันจะมานั่งแทะนะครับเนี่ย นี่ฮะ ดูครับผม เนี่ยมันเข้าตรงนี้ครับแล้วมันก็นั่งแทะมันก็ดึงดึงดึงอย่างเงี้ยมันจะไม่ลั่นนะครับผม เนี่ยครับอย่างที่ผมอธิบายไปครับเนี่ยพอมันเข้าข้างหลังมันก็แทะครับเนี่ย โอ้โหพลาดเลยครับ ก็ ดักทิ้งไว้สิบกว่าคันนะครับผม แต่ว่าลุ้นกันนะครับไอ้ตรงนี้ไม่ได้ดักเหรอวะ คืนนี้ดักแล้วไงปากท่อเหรอ อ๋อนี่ จำไม่ได้ครับดักใส่ไว้กลางคืนด้วย <laughs> นี่ครับข้างหน้าเนี่ย ไปดูกันนะครับผม นี่ฮะ เรียบร้อย ไปไหน ฮะ ที่ตายเรียบร้อย <laughs> ข้างในนี้เราได้ดักปะวะ ในนี้มีใช่ปะมีแต่ข้างนอกนี้ มีแต่ หลงนะครับเมื่อคืนนี้มาดัก มืดด้วยครับผม เฮ้ยติดว่ะ
เฮ้ยอะไรวะไอ้วิ่งกันนะ
<laughs> ติดหนูน้องขาวครับผม เนี่ย เห็นไหม ติดหนูน้อง
เฮ้ยมันกัดขาดดีวะ
ไหน
นี่
อ๋อมัน อ๋อกัดเชือกขาดครับนนจะพาลากหนีแล้วครับนน หนีบหางอ่ะ นี่ครับผม <laughs> เอาสิหนูน้องขาวก็ได้ครับผม แล้วมันซัดเชือกผมขาดนะครับเนี่ย อันนี้กลับ สังหารเลย สองแต้มครับผม เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> เอา อีกประมาณเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับนู่นนะอยู่ประมาณห้าหกคันนะครับ วิ่งเหยียบแล้ว ลุยครับผมลุย หญ้านี่โคตรสูงนะครับเนี่ยเนี่ยแค่เหยียบไปตรงนี้นี่ก็ครึ่งหัวเข่าแล้วครับเนี่ย
ตึงวะตึงวะพี่เอาวะ
เฮ้ย เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยโอ้โหติดไว้วะนะ เอา ก็มาที่ครับก็มาที่ครับ
ไหน
โอ้โห ก็มาดิครับโอ้ยไม่ใช่หนูนะครับผม อย่างนี้มันไม่ใช่หนูนะครับ นี่ครับผม เฮ้ย
ยี่รู้กว่า
โอ้โห นี่ครับผม อะไรครับเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้โห ก็มาดิครับ นี่ครับผมนี่ครับ ยังทำงานอยู่นะครับสำหรับ งานกับเหล็กนะครับใส่น้อยนะครับผมเมื่อวานผิดแผนครับโหโคตรเซ็งเลยผม เสียดายครับ ใส่นี่แบบเอาเรื่องเอาราวเลยครับเนี่ย ฮะ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผมยังไม่จบเลยครับ อะไรนะ นู่นน้องบอกอะไรแก้วนู่น
เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้ว
อะไรอะ
กลับอยู่นี่ยังไงเจ๊จ้ะ
โอ้โห ทุกคนครับ สภาพกับผม หนูไม่อยู่ครับ
โอ้โห
โอ้ยอะไรมันมากินไปแล้วครับผมโอ้โหเหลือแต่หางครับผม นี่ครับ
เท่ครับ
โอ้โห เหลือแต่หางครับผม เข่าสี่ครับ เข่าสี่เข่าสี่เหลือสาม โอ้โห
แย่จัง
เหลือสามครับผมแล้วดูสภาพครับยังไงก็ จะติดหางไม่น่าน่าจะดิ้นหลุดนะครับ
ไม่รู้ได้ไม่รู้ได้
เฮ้ย เหมือนตัวอะไรมันมากินก็มีไส้เลยครับเนี่ย นี่ครับผม เดี๋ยวไปทอดกรอบครับ <laughs> ไอเห็นหลักมันเนี่ยครับมันมันไม่มีที่ผูกผมเอาหลักปักไว้
เจ้า
ไอตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยที่เล่นเราไว้นะ ฮะ
ถึงอีกแล้วอ่ะ
ฮะ
เรียบร้อยครับผม เต็มตัวครับ
หนูน้องขาวก็โดนครับผมมาดิ ก็มาดิครับ <laughs> เนี่ยก็มาดิครับหนูน้องขาวก็มาดิ เออ เอ้ยได้ว่ะ
เอาว่ะ
เนี่ยครับเวลาเราแหวกเนี่ยหนูเขาจะวิ่งมานั่งมาอะไรนะครับเนี่ยรอยผมแบกครับ เอาสิครับเนี่ย ทำเป็นเล่นไปครับเนี่ย เฮ้ยเหลืออีกสองคันใช่ป่ะ แต่ตรงนี้แล้วก็ตรงท้ายนู่นอีกคันนึง ไปครับลุ้นกันต่อครับผม ตรงนี้ไม่ได้ดักกับพุ่มเนี่ย นะ แล้วมีต้องกอยคาทีเดียวเลย เหลือคันสุดท้ายครับผม เรือคันสุดท้ายจะเป็นอย่างไร ดูครับนะ เดินไปนี่ยุบไปที่ครึ่งหัวเข่าแล้ว นี่ครับผม แอนแอนแอน
ตึงว่ะ
เอาลังครับผม
ดีดว่ะ
ไม่อยู่ไหน ไม่อยู่ครับโห นี่ครับผม อะไรเอ่ย โอ้โห ดูครับรอยดูดูดูรอยหนูครับกัดครับนี่ โอ้โห ไม่อยากจะว่าว ไม่อยู่ครับผม ถือนานดึงมาให้ดำปีดีนะ
นี่นะ
อ่า นี่
โอ้โห
นี่ครับมันเริ่มครับ
มีบาดแผลด้วยวะ
ใหญ่ไหม
โอ้โหสุดยอด
โคตรใหญ่ครับเนี่ย
ดูตัวแรก
ก็ใหญ่ทั้งคู่เลยครับเนี่ย นี่ครับผม
นี่ตัวเมีย
นี่ครับ สองตัวนี้บอกเลย นี่ เต็มกระทะครับไอไอตัวนี้นี่บอกเลยนี่ครับ โอ้โห อภิมหาหนูครับเนี่ย โคตรหนูครับเนี่ย ตัวนี้ว่าใหญ่นะครับเนี่ย เจอนี่เข้าไปครับ สวยงามครับผม ก็ สรุปผลงานเช้านี้นะครับผมนี่ครับได้ สี่ตัวนะครับผม สี่ตัวสองโลกว่านะครับ <laughs> ไอ้นี่ก็จะเป็นโลแล้วครับโลกว่าแล้วครับเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยสองตัวเนี้ย อันนี้น่าจะใกล้ๆนะครับแต่ตัวเนี้ยน่าจะเลยแน่นอนครับตัวนี้มันเริ่มแล้วครับเนี่ย นี่ฮะ โคตรใหญ่ครับตัวนี้บอกเลย <laughs> แก่จัดแล้วครับเนี่ยผมงอกแล้วเนี่ย นี่ฮะ ขนนี่งอกแล้วครับเนี่ย <laughs> นี่ครับอุปกรณ์นี่มาดัก ดักทิ้งไว้นะครับสิบสี่ครับสิบหกคันนะครับนี่ฮะ สิบหกเข้าสี่นะครับแล้วก็ เข้าห้าเลย เหลือหางติดหางอีกตัวครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวล่ำลากันเลยนะครับสำหรับ นี่ครับดักหนูนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าไปเจอกันใหม่นะครับ แต่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับฝากนะครับช่องเล็กๆบ้านๆนะครับกับพรานไนท์คนเดินป่านะฮะนี่ฮะ ก็หาเองกินเองครับ อันนี้ก็อยู่นี่ครับ ตามทุ่งนาตามอะไรไปเรื่อยเฉยครับวันหยุด อันนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ